โอ้ย กดตายตาย แม่นทางอยู่บัดนี้
เนี่ยเขาเอิ้นมันบ่แม่นทาง
มันไม่ใช่ทางแล้วเนี่ย
โอ้ สวนอ้อยเก่าเขา โอ้
<laughs> ก็กับไปมันถือขว้างเลย
โอ้โอ้กระตังคิ้วกินขา โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะคริวกินขา เก่งหลายหัว โอ้
มันแม่นทางวันนี้
มาแล้วอย่าหาทำ ก็ตะคริวกินขาอีก ใช่แต่บันทางไปใช่
แล้วมนต์เข้าไปนะ
โอ้
ทุลักทุเลครับเนาะ
โอ้ อืม โอ้เปิดน้ำ
เออเออ
หายก็มอลำหมูตัวนี้
การหาตัวครับ มันมาไต่มาบัด
โอ้โหมันอยู่ไหนมันคือนี่
เอากดลง เอาคลิปนี้ได้อีกดอก10 นาที
เอายาวๆเลยบ่ ยาวๆเลยกันเลย
มันเป็นทางว่าซั่น
อืมใช่ หลังรถใหม่ๆอยู่
เฮ้ยโย
เมื่อปืน
เอาบ่มาแวดมาแวดอยู่นั่น เอาไต่ เดี๋ยวจะไต่มาแวดเก็บด้วยเหรอ
เนี่ย
สีสู้
เอาบ่เอา
สีสู้แล้วบ่ มือเพิ่ง
พูดเขาไปแล้วข้างใน ไป มือกล่องไป <laughs> มือยังน้ำนี่
เออเดี๋ยวเอาน้ำ เออถุงไหนไปนำ
เขาไปนั่งดอกยืนให้กำลังใจ
สอง
อ้าวผู้หาเห็นเนาะผู้หาเห็น
ใส่เอาแบบเก็บบ่ได้ข้างใน
นั่น ได้
ได้ใส่เก็บเลย
เปิดแจ้งๆเลย
เปิดจนเกียงเนี่ยมันบ่ โอ้ย
จุดต่อครับ เห็นมันบินเขานี่แหละครับ พึ่งพังพึ่งพังมาสั่น ไปแล้วครับทีมงาน
เขาไม่ เขาไม่ใส่ มาเด้อทาง เอาว่ามาอยู่นี่บ่ล้นหรอก ตัวออกข้างนอกมันก็ได้ ตัวออกข้างนอก ที่ข้างเยอะอย่างเงี้ย
แล้วเท่านั้น
ไม่ยังล่ะ
<laughs> หมอดแน่หมอดแน่ หมอดไฟแน่น่ะ
หายเบิดทางห่าง
เห็นบ่ห้าง ไม่น่าเนาะ
บ่ เขาก็บินมาก็มี
ไปทาง สองอีกตัวนึงก็ไปสามนี่ไก่เป็นแบบที่ได้ช้าไหนมา ช้ากับตัวนี้ไก่
หมอดแน่หรอไฟ
หายเบิดทางห่าง
ยังอยู่
ง่ายอยู่
ไปแล้วครับ เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้น
นะอยู่ นะเจออยู่นี่
น่าให้มือกล่องนะ
เนี่ย
เห็นบ่
อืมอืมอืมกินอยู่
แม่นบ่สามสุดท้ายแม่นบ่นี่
อืม
โอเคสามฐานครับเดี๋ยวก็เฮ็ดใหม่
เนาะได้กินหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
โอ้ครับผม
จำว่านนี่ละเดี๋ยวซ้ำนี่ละ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ